ไอ้เหี้ยเจ๊สารเนี่ย
ปล่อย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 ศพปล่อยศพด้วย
ทำทำไม ทำทำไมเมื่อกี้ยิ้มรอเลย
ปล่อยปล่อยศพ
ตายกันหมด
ปล่อยศพด้วย
ไอ้เหี้ย
รู้จะเหินรู้ว่าจะเหินกูยิ้มรอเลยเมื่อกี้
ไม่ไม่พี่ปล่อยศพปล่อย
แย่งแย่งศพแย่งศพ
อ๋อ
มันต้องแย่งอ่ะ
มันในในเมืองมันปล่อยไม่ได้
มันแย่งศพ
ดึงดึงไปทีเดียว
ให้ต้องให้คนหนึงมาช่วยเนี่ยเนี่ย
อ่า เหี้ย
พี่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 เปลี่ยนเปลี่ยน
ฮะ ฮะ
เอาศพหลุด
เปลี่ยน
ฮะ
เปลี่ยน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 กันพี่
อ๋อโอเค
อุ๊ย
โทษครับขอโทษครับ
เราเราต้องขอโทษเขาอีกเหรอ
โอ้ยโดนทียี่สิบชนด้วยอ่ะเวอร์ไปเปล่า
เราต้องขอโทษเขาอีกเหรอ
เออ ใช่เหรอพี่จะ
กูฆ่ากูไป
อันนี้นะเราเดี๋ยวเขาบอกมึงจอดรถขวางทางทำเฮียอะไรพี่ทำไง
พี่โดนทียี่สิบ
ที
ขอโทษ
ชนเลยนะเมื่อกี้
ทียี่สิบมีอยู่คันเดียวหรือเปล่าในเมืองอะ ที่ผมขอขับได้ปะล่ะ
ได้ได้
ตรงไหนได้บ้างอ่ะ
อะไรนะ
ไปเช็คที่กระดาษเรือเท่านั้นเหรอพี่
ไอ้เมื่อกี้มึงไม่ได้เช็คหรอมันมีวงสีเขียวอันข้างหลังอีกอันหนึ่งอะ
เออใช่อีกวงหนึ่งอ่ะ
อ่า
เอ้ามึงซื้อยังเนี่ย
อ่าอ่า ซื้อแล้วแต่ว่าอันนั้นคือเช็คเหรอ
ใช่ใช่คันข้างหลังเป็นอันเช็ค
ใช่ใช่ มีให้เบิกได้
เอาไง
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้เช็คอ่ะ
เอาไงล่ะ
ได้ไหมกันไว้ก่อน
มึงเงินหายไหมล่ะเงินหายก็แสดงว่าซื้ออะไรอีก
หายพี่เดี๋ยว
กันไว้เดียวผมยัง เอฟ สิบสอง ไว้เลย ตอนที่มันหักเงินอะ
อ้าวชิบหาย
กันไว้อะมันชอบมีแบบรีแล้วเรือหายนะ ผมเห็นในมันมีห้องอยู่นี่ เห็นบางทีอาวุธหายของหายไปหมดเลย
ไปไป ไปลองลองลองไปแบบไป save ไปบ้างดีกว่า
ว่า เชื่อมั่นในระบบ
ใช่เหรอ
<laughs>
พี่ว่ารถคันนี้ขึ้นบันไดได้ปะ
ไหวอยู่แล้วไต่ถังอะ
ไม่น่า
<laughs> เดี๋ยวพังนะมึง
เชื่อขายปลาตัดหน้าร้านหนึ่งเลยเหรอ เยอะ
ที่ไหนวะ
เรียกเยอะไปเปล่า
ที่นู่นน่ะเหรอ
ใช่
เออของจริงแกงเขาโน้นหนึ่งเนี่ย
เรียกอย่างเยอะอะขายปลาตัดหน้าร้านหนึ่ง
เคสเหรอ
มันทำเฮียอะไรวะ
เช็คเช็ค
ไม่มันหายไปไหนกันน่ะ
ปีนขึ้นมาอยู่ปีนขึ้นมาอยู่
จิมิน จิมินอะ
อ้าวแล้วจิมินอะ
อ้าว
เฮียมีปัญหาเยอะ
โอ้ ไอ้จิมินอ่ะ
ขึ้นไปยัง
จีเมนส่งเสียงหน่อยจีเมน
จริง
จิมินน่าจะอยู่ก้นทะเลลึก
เอ้ย
เห็นเห็นมี
จริงไหมดิ
เอาดี
คนลอยอยู่อ่ะเห็นมีคนลอย
ใช่เหรอเดี๋ยวมันมาเดี๋ยว ชีวิตคนเว้ย
เฮีย เนี่ย
จิเมนเจ้าติ้งมาหน่อยจิเมน
ไม่เขาห้ามอันนี้เปล่าไม่รู้อะ ดูได้ปะได้ปะไม่รู้อะ กลัวกลัวกลัวไปหมดแล้วกลัวกลัวกลัว
รถรถจะพัง รถจะพังไอ้เหี้ย
เออ เราเรียกช่างซ่อมปะหล่ะระหว่างรอแม่งหาหาไอจิมินอะ
เดี๋ยวก็พังหรอก
ไม่งั้นแม่งขับไม่ได้หรอกพี่มันลดไปเรื่อยๆแล้ว
เดี๋ยวมาหาจีวิน โอ้ย เจอปะ นี่คุณหมอนี่หว่าลาเส้น
เฮ้ยอาชีพเก่า
เจ๊หน่อย
โรงพยาบาลเถอะ ไม่เปลือง เอ ดี วะ เอา
จ่ายยังไงของแม่งวะ
ขึ้นมันมันมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ต้องต้องต้องปล่อยก่อนแล้วค่อย กินแล้ว
มันเล่นหรือไปไหนไม่รู้เฮียมันบอกมันไปเช็คเรือแล้วมันก็หายไปเลย เอวีไปไหน
เจอแล้วเจอแล้ว เจอเป็นศพว่ะ
ทำอะไร
เจอเป็นศพ
ได้ถ้ารถจะพังอ่ะ
แปลว่าคันนี้จะพังใช่ไหม
เดี๋ยวลงไม่ได้ละไม่ได้โอเค
ก็เลยเรียกช่างอยู่
โยมารีสวัสดีครับ
พี่โจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถึงพี่โจจังเลย
แน่นอน
<laughs> ซื้อเรือเหรอคะ
ทำอะไรมาเนี่ยไปทำอะไรมา
หนูไปทำเรือเอ้ยไปทำอะไรนะตกปลาน้ำ
อ๋อ อันนี้คือมารีมีมีไอไอบัตรไก่ปะ
มีค่ะมีเหมือนกันหนูรีตัวนะ
ไอจิมินแม่งลงไปเช็คออกมาเป็นศพเลย
ไม่ต้องชีฟชิฟ W มันจะดูด
ทางนี้ทางนี้
จบละติ่มละ มันไปไหนมาเนี่ยโอ้สภาพรอรอช่างมาก่อนส่งไปแล้วอ่ะ
<laughs> พบศพผู้เสียชีวิตแล้ววะเฮีย
ตายเพราะอะไรวะมันตายได้ไงวะ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล
น่าจะกระโดด
วงแรกวงแรก
รอรอรอช่างก่อน
วงแรกหนู
นี่เขาเขากระโดดอันนี้ไงกระโดด เนี่ยกระโดดตรงนี้ไปแล้วแบบ
ลุงวงนู้น
วงวงวงเขียวอันริมสุดอะลุง
เอ้ย
มันรู้แบบว่ามันอาจจะเป็นคนแรกที่โดดไปซื้อเรือแล้วตายในเมือง
วงข้างบนอะ
กระโดดลงไปรถ รถครึ่งหลอดเลยนะ
รถไปนิดนึงอะ
ใช่
หัวทิ่ม
เกาะเกาะเกาะรถครึ่งหลอดเลยอะ
ไอ้สภาพจีมินแม่งจะเป็นอย่างนี้ทุกที
ช่างเขาจะมาไหมอ่ะ
มามาเขามาช้า
รอแป๊บนึง
มามามา
อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
โอ้เกาะ
ก็ได้แล้ว
เฮียเช็คด้วยนะ
เฮียลองลองดูวงวงกลางอะเฮียวง
เช็คไงอ่ะ
วงอีกอันหนึ่งอ่ะที่เฮียไม่ใช่เป็นวงซื้ออ่ะ
กลางอะ วงวงวงอีกอันหนึ่งมันจะมีให้เราเบิก
เออวงเบิกอะ
โอ้ กระเพกมาเลย
ก็คือมีชื่อแล้วก็คือได้แล้วใช่ปะ
ได้แล้วได้แล้ว
ระหว่างนี้นี่เราให้เขาพาไปจีวินไปส่งก็ได้เนี่ยแล้วเราค่อยไปรับมันที่โรงพยาบาลทีหลัง
ว่าไงแก
เพราะเราต้องรอช่างมาซ่อมรถ
มันมีกี่คนอ่ะ
แต่หนูพาไปไหม
ฝากได้ครับฝากตากไปด้วยครับ
ไปอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
ฮัลโหล
เจ็ดคนป่ะ
กดกดล็อกให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ เป็นไรอ่ะ
กระแทกน้ำ
ด้วยกันเหรอ
ปอดแตกครับปอดแตก
ไม่เดี๋ยวไปละ
เจสัน
รอรอรถ
รอช่างครับ
รอช่างช่างซ่อมรถ
รอช่าง
อ๋อ
รถฟันขึ้น
เอาจิมินไปถ่วงน้ำใช่ไหม
ใช่
ใช่
เอา
แล้วจะเอากลับมายังไงอ่ะ
ไม่ก็อย่าไปหามันที่โรงพยาบาลไง
ไม่เอาไว้ที่โรงพยาบาลเลยเอาไว้ที่โรงพยาบาลเลย
ขออนุญาตเหยียบนะครับขออนุญาตเหยียบนะขออนุญาตเหยียบนะ
ขอแค่เราอย่าลืมไปรับก็พอ
สวัสดีครับช่าง
ได้ครับ
ใช่ครับ
ขอส้มจ่ายเงิน
ฮะ
<laughs>
ไปอีกคนละกันทั้งนั้นอ่ะบ๊ายบาย
หาเร็วหามันเท่าไหร่วะมันซ่อมเท่าไหร่อ่ะ
ช่างกระเป๋าอะไรครับ
เท่าไหร่ครับช่าง
เอ่อ เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะกระเป๋าสี่หนึ่งสี่
สี่สี่ไอ้ลาเส้นเท่าไหร่เอ้ยเปล่า
อ่า หนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ด
ช่วย ช่วยคนละครึ่ง
ไป
กินน้ำอยู่อะดิทำอะไรไม่ได้เลย
<laughs>
เอาจริง
เชื่อ อุ้ย
น้ำติดมืออยู่แป๊บนึง
เพราะว่ารถช่างก็น่าจะต้องซ่อมหรือเปล่า
ใช่ค่ะย่างไก่มาแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ผมครับ
มาทำอะไรตรงนี้กันคะเนี่ย
ผมซื้อเรือครับ
ซื้อเรือครับซื้อเรือ
อ๋อ ค่ะ
อ่า
เรียบร้อยค่ะ
หลายจะสั่นลุย
ครับขับรถดีๆนะครับช่าง
ให้เงินไปแล้วเหรอ
มันเบล
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขับเองแป๊บนึงแป๊บนึง
กดไปโดน F เงี้ยนะโอ้โหแดงเลย
ผมไม่ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะจริง
ไม่ดำ
เดี๋ยวมันจะแรงกว่าเดิมอ๋อมันไม่แรงเพราะมันจะหมดด้วยโอ้รถใครวะ น้ำมันก็จะหมดรถก็จะพัง
โอ้
<laughs> ทางคอ
อ่าจริงเลยรถใครคันเนี้ย
อังกอร์ปะ
ทางกอง
โคตรสภาพอะเอาจริง แม่งหงุดแขนว่ะเราต้องเอารถไปคืนมันแบบสภาพแบบรถ รถเพิ่งซ่อมน้ำมันเต็มอ่ะเหรอ
เออ
ไม่เราก็ไม่เรียกตังค์ไง ค่าซ่อมพันหนึ่ง
โอ้มันไม่ให้หรอก
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหอ้าวตายอีกหนึ่ง
นี่ไง นี่
เอาตายวะ
ไง
อีกหนึ่ง
โอ้ย
อีกหนึ่ง
กูก็ไปนั่งดีๆดีกว่าไอ้เหี้ย น่ากลัวมาก
เข็มขัดอะเข็มขัดไป
แล้ว แล้วคนอยู่ข้างหลังแม่งไม่เป็นไรด้วยนะ
เออเข็มขัดไม่ ไม่ค่อยเข็มขัด
ประเด็นคือคนอยู่ข้างหลังแม่งไม่เป็นอะไรด้วยนะแต่คนที่แบบอยู่ข้างหน้าแม่งอันนี้อ่ะ
ไม่เป็นไรเข็มขัดไง
กูว่ามาแล้วมาเจสัน คอนเทนต์อีกแล้ว
อันนี้ดูทรงแล้วน่าจะไปจี่เหล็กจนชินอะแบบปิดเสียงไว้มันไม่มีเสียงเข็มขัดเตือน
ก็สองศพอะแค่มาซื้อเรือ
<laughs>
แล้วบอกโดนแล้วเวลาโดนแล้วอะ
โดนแล้วโดนแล้ว
เอ้ยแต่ว่าในนี้มีคนหนึ่งต้องรีบไปโอนรถอะไรใช่ปะ
เออพี่ไม่รีบหรอก
ไม่มันมีคนหนึ่งอะใครวะที่เป็นคนรีบอะ
ศพที่สามหรือเปล่า
เดี๋ยว แป๊บนึง เหี้ยตาย ตาย ไอ้เหี้ย เหี้ยสายนี้
ปล่อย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 ศพปล่อยศพด้วย
ทำไมเมื่อกี้ยิ้มรอเลย
ตายกันหมด
ปล่อยศพ
ไอ้เหี้ย
หนูจะเหินรู้ว่าจะเหินกูยิ้มรอเลยเมื่อกี้
ไม่ไม่
แย่งแย่งศพแย่งศพ
อ๋อ
มันต้องแย่ง
มันในในเมืองมันปล่อยไม่ได้
มันแย่งศพ
ดึงดึง
ให้ต้องให้คนนึงมาช่วยเนี่ยเนี่ย
เหี้ย
พี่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 เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ฮะ
เปลี่ยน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 กันพี่
อ๋อโอเค
ขอโทษครับขอโทษครับ
เราต้องขอโทษ
โอ้ยโดนทียี่สิบชนด้วยอ่ะเวอร์ไป
เราต้องขอโทษเขาอีกเหรอ
บ้า
ใช่เหรอพี่จะอันนี้นะเราเดี๋ยวเขาบอกมึงจอดรถห่างทางทำเฮียอะไรพี่ทำไง
พี่โดนทียี่สิบชนเลยนะ
ทียี่สิบมีอยู่คันเดียวหรือเปล่าในเมืองอะ
ใช่ใช่
คันเดียวคันเดียว
โอ้โหอ๋อนั่นรถประมูลเหรอนะ
เอ้า
ผมแดง
หลงไหลอะพี่
แดงผมแดง
อ๋อหลงไหล ตายไปแล้วสา
สาม มศพเอาละมี
สามศพ
มีใครให้มากกว่านี้
ซื้อเรือ ติน
หาเหินโอเวอร์อีกนะมึง
ไปอันนี้แป๊บนึงไปเติมมัน
เอ๊ะข้างหน้า
พี่อยู่นี่
อ่ายังครับ
อะไรคะ
คุณหมอครับ
ชื่อกอดครับ
เดี๋ยวผมขอนอนด้วยครับ
พอนี่ โอเค
เดี๋ยวนอนนอน
วาง
ชื่อชื่ออะไรนะคะก๊อต
วางไม่ได้ครับวางไม่ได้
ใช่ครับ
คนที่สอนงานหมอใหม่ชื่อก๊อตนะคะ มาค่ะตามโคมา ผมจะพาไปเปลี่ยนชุดก่อน
เอา
คุณหมอพานอนหน่อยครับ
พี่หมอเขาวางไม่ได้อะ
ขอบคุณครับ
ได้ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ครับ
ขึ้นไหมคะ ใช่ค่ะ
รถใหญ่
นอนครับ
ไปอีกห้องหนึ่งได้นะ
บัตรอะไรดี
สี่สี่ห้าห้าเจ็ดแถวโพกัญชาครับเพชรนอกครับ
อันนี้บัตรประชาชนครับ
เคสที่ไหนอะครับ ในเมืองครับในเมืองครับ
ครับ
ใส่บินก่อน
ไม่ใส่ก่อนชุบแล้วครับ
มาช่วยห้องฝั่งนี้หน่อยครับ
เรียบร้อยครับ
เส้นเป็นไรตายอ่ะไปทำอะไรมา
ชีวิตอะน้องเอ้ย
ไปทำอะไร
มันก็ต้องแบบ
กันมา
ชีวิตก็ต้องผ่านผลกันนิดนึง
จริง
แก๊งด้วยเหรอคะ
แค่ซื้อเรือเนี่ยตายไปสามศพละ ยังไม่อยากจะนึก
ตรงนั้นเหรอสรุปไอ้โดดตรงนั้นปะเนี่ย
ภาพเลย ไม่ใช่น้ำไม่เกี่ยวกับน้ำเลย
โอเค
ไม่เกี่ยวกับน้ำเลยสามศพ
โอเคครับโอเคเดี๋ยวเจอกันข้างนอกพี่
เออรอน้องเลย
เวียนย่อยสามเข้าห้องสามด้วยนะครับ
พี่คิมถอดรองเท้าหน่อย
โอเคครับนึง
โอ้ว่าไงว่าไง
พี่คิมเวรกี่โมงอ่ะ
บ่ายสาม
ใช่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอะ
แจมแร
อะไรแบบมีมีนิดนึงมีเรื่องนิดนึง เรื่องไงอะ
พี่แป้ง
โอเค
เป็นมอง
กันเดอะอยู่ไหนอะตอนนี้เราอยู่ไหน
หมอคะหมอ
กำลังจะไปตู้
เอาลุกหน่อยค่ะ
แล้วตอนนี้อยู่ไหนอยู่ตรงไหนของส่วนส่วนไหนของโลก
ตามมาไปครับตอนค่ะ
ก็จะไปตู้ด้วยเท่านั้น
สมายหน้าแก่
หาแล้วครับหมอหาแล้วครับ
ใช่
สมาย
เดี๋ยวไม่เป็นไร
ไปแล้วนะคะ
รีบกลับมา
เฮ้อพี่ก็หน้าแก่เหมือนกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวรอ
เรียบร้อยค่ะดูแลสุ
ที่ แลนด์มินแล้วกัน
ขภาพด้วยนะคะ
ไม่รับเคสเอา
โอเคโอเค
ห้องสามกันเรา
โอเค
เสียงแหบจัดเลยกูเออ ไอกระบะกูไปไหนเนี่ย
อืมไปไหนแล้วพี่
เหี้ย
พี่โจ
ฮะ
เห็นข้างหลังปะ
อะไรอะ
กระซิบ
อะไรอะ
อะดี
เอาดิเฮียอะไรอีกเอาดิ
พี่สาวครับ
ครับ
พี่มากับใครล่ะครับ
คะ
พี่พี่พี่มากับใครล่ะครับ
อ๋อมามากับแฟนค่ะ
โอเคครับ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะไอจีวิน
รถครบยัง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พารถกลับไปพี่พารถ
ได้ได้
เดี๋ยวรอแล้วเส้นก่อน